สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอการเสียบยอดต้นทุเรียน โดยวันนี้เราใช้เป็นทุเรียนป่าเป็นต้นตอของการเสียบยอด สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเชือก แล้วก็ใบมีดเหล็ก แล้วก็ยอด แล้วก็ยอดพันธุ์ยอดพันธุ์ก็คือ เราใช้ของที่ว่าอวบๆ แล้วก็อย่างแรกคือเราต้องบากเข้ากลางประมาณ 2 เซน แล้วก็ตัดเป็นปลายลิ้นประมาณ 2 เซนเหมือนกัน ง่ายๆ เราแค่เสียบ แล้วก็รัดแน่นๆ และของวันนี้เราจะเก็บใบเลี้ยงเอาไว้ เพราะว่าการเก็บใบเลี้ยงคือจะทำให้โอกาสรอดของลำต้นแล้วก็ยอดเพิ่มมากขึ้นไปอีก ง่ายๆนะครับ แค่เสียบ แล้วก็รัด ใช้เวลาไม่ถึง 5 วิ รัด เสียบแล้วก็รัด เสียบก็รัด รัดแน่นๆ เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็รัดเอาแน่นๆเลย อันนี้ครับเป็นลักษณะของยอด โดยยอดนี้เราจะมาอธิบายใน EP ต่อไปของเพจ แล้วก็ YouTube แนวคิดวัยรุ่น อย่าลืมกดติดตามแล้วก็บนเพจแล้วก็ YouTube เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับพันไม้ แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆที่ว่าอยากสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตร สวัสดีครับ